มาแล้วมาแล้วมองไปที่ชายชุดดำเจ้าเงยหน้าถามอยากตายเป็นอย่างไรอยากมีชีวิตเป็นอย่างไรเมื่อเห็นเจ้ามีสีหน้าสงบเซวี่ผิงอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วนี่ต่างจากที่เขาคาดการไว้ค่อนข้างมากในสายตาของเขาปฏิกิริยาของเจ้าสงบเกินไปแต่ถ้าเจ้ายินดีร่วมมืออย่างว่าง่ายก็ช่วยให้เขาประหยัดแรงไปได้เขารีบกดความสงสัยในใจลงแล้วพูดด้วยสีหน้าเย็นชาถ้าเจ้าอยากตายข้าจะส่งเจ้าไปตายถ้าอยากมีชีวิตเจ้าก็ตอบคำถามข้าอย่างซื่อสัตย์ถ้าทำให้ข้าพอใจข้าจะไว้ชีวิตเจ้าขณะพูดเพื่อยืนยันว่าเขาไม่ได้พูดลอยๆพลังปราณระดับจวนจือขั้นสูงสุดของเขาปกคลุมเจ้าไว้ในทันทีจวนจือขั้นสูงสุดต่อสู้กับกำเนิดขั้นที่สามย่อมมีพลังเหนือกว่าอย่างสมบูรณ์ภายใต้อำนาจของเขาเจ้าดูเหมือนไร้พลังต่อต้านอย่างไรก็ตามเจ้ากลับยังไม่ตื่นตระหนกเลยใช้โอกาสนี้เจ้ายังแซงเป็นวีรบุรุษสำรวจเซวี่ผิงจากหัวจรดเท้ามุมปากของเจ้าเผยรอยยิ้มแปลกๆเจ้าพยักหน้าอย่างรวดเร็วพูดว่าเข้าใจแล้วในเมื่อมีโอกาสรอดชีวิตข้าย่อมไม่อยากตายถามมาเลยถ้าข้ารู้ข้าจะไม่ปิดบังแน่นอนไม่รู้ทำไมเมื่อเห็นสีหน้าจริงใจของเจ้าความสงสัยในใจเซวี่ผิงยิ่งเข้มข้นแต่เขาคิดไม่ออกว่าทำไมผู้อาวุโสใหญ่เติ้งอิงของวิหารไทอีตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างเซวี่ผิงถามต่อเขาบาดเจ็บสาหัสนอนอยู่บนเตียงลุกไม่ไหวต้องพึ่งยาต้มประทังชีวิตวิหารไทอีของเจ้ายังมีผู้แข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่อีกหรือไม่นอกจากผู้อาวุโสใหญ่เติ้งหนิงคงมีแค่พวกเราห้าคนเรื่องเมื่อวันก่อนเกิดอะไรขึ้นอาเสือระเบิดพลังกระทันหันสาเหตุที่แน่ชัดพวกเราก็ไม่รู้ทั้งสองถามตอบกันไปเมื่อเห็นเจ้าตอบคำถามอย่างซื่อสัตย์เซวี่ผิงพยักหน้าด้วยความพอใจทันทีต่อมาเขาถามอย่างจริงจังคำถามสุดท้ายเติ้งอิงยายแก่คนนั้นมอบอะไรพิเศษให้พวกเจ้าไหมอะไรพิเศษเจ้าตกตะลึงเมื่อได้ยินแล้วยักไหล่ถามกลับด้วยรอยยิ้มเจ้าคิดว่าศิษย์ใหม่เช่นข้ามีสิทธิ์รู้เรื่องแบบนี้หรือต่อให้มีอะไรพิเศษคงไม่มอบให้ข้าแน่ก็จริงเซวี่ผิงพยักหน้าด้วยความเข้าใจเมื่อถูกเตือนเช่นนี้เขาก็รู้สึกว่าคำถามนั้นยากเกินไปเจ้าถามข้ามากมายข้าจะถามเจ้าได้สักคำถามไหมในขณะนั้นเจ้ากลับเงยหน้าถามดวงตาของเซวี่ผิงเปลี่ยนเป็นอันตรายเผยเจตนาข้าที่ไม่ปิดบังเขายิ้มเยาะมองเจ้าแล้วยกคางพูด ถามมาเจ้าเหมือนไม่รู้ถึงการเปลี่ยนแปลงของเขากลับถามอย่างจริงจังนิกายมังกรบินพยายามทุกวิถีทางเพื่อโจมตีวิหารไทอีเพื่อสิ่งพิเศษนั้นหรือเมื่อเห็นเจ้าเผยตัวตนของเขาสีหน้าเซวี่ผิงเปลี่ยนไปทันทีเจตนาข้าในดวงตาไม่อาจปิดบังแม้แต่พลังการบ่มเพาะก็ระเบิดออกมาทันใดนั้นทั้งพระราชวังสั่นสะเทือนเซวี่ผิงจ้องเจ้าเขม็งพูดทีละคำเจ้ารู้มากเกินไปพร้อมกับคำพูดเขาลงมือทันทีฝ่ามือเร็วราวสายฟ้าตบลงมาที่หัวเจ้าวินาทีต่อมาหัวเจ้าราวกับจะแตกกระจายที่จริงถึงเจ้าไม่ถามคำถามนี้เซวี่ผิงก็ไม่ไว้ชีวิตเจ้าพูดให้ชัดตั้งแต่แรกเขาก็ไม่คิดปล่อยเจ้าตอนนี้เจ้ายังรู้ตัวตนของเขายิ่งต้องตายแน่นอนเจ้าถามข้ามากมายข้าตอบทุกคำถามตอนนี้ข้าถามเจ้าแค่คำถามเดียวเจ้าไม่ตอบกลับลงมือข้าเจ้าบอกเองว่านี่เกินไปหรือไม่ถอนหายใจเสียงเรียบดังก้องในพระราชวังเมื่อเทียบกับสีหน้าดุร้ายของเซวี่ผิงภาพนี้ดูไม่เข้ากันมองมือขวาที่ค้างอยู่ในอากาศใบหน้าของเซวี่ผิงแดงก่ำไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหนแม้ใช้พลังการบ่มเพาะทั้งหมดก็ยังไม่อาจขยับได้ ตอนนั้นเซวี่ผิงยังไม่รู้หรือครั้งนี้เขาเจอของแข็งสายตาที่มองเจ้าเปลี่ยนไปรู้สึกเหมือนถูกหลอกให้เป็นลิงเซวี่ผิงทั้งอับอายและโกรธแต่กว่าความอับอายในใจเขามีความหวาดกลัวที่กดไว้ไม่อยู่เพราะจนถึงตอนนี้เขายังมองเจ้าไม่ทะลุความรู้สึกที่ให้เขาราวกับมหาสมุทรที่ลึกสุดอย่างไม่อาจรู้ขีดจำกัดเจ้าเป็นใครกันแน่เซวี่ผิงอดไม่ได้ที่จะตะโกนถามเจ้าไม่รู้หรือศิษย์ใหม่ของวิหารไทอีชูเสวียเจ้ายิ้มตอบคิดว่าข้าโง่หรือเซวี่ผิงคำรามศิษย์ใหม่จะมีพลังเช่นนี้ได้อย่างไรคำพูดยังไม่จบโดยไม่มีสัญญาณพลังการบ่มเพาะของเซวี่ผิงระเบิดออกเขาไม่ได้พุ่งเข้าใส่เจ้าแต่ราวกับลูกธนูด้วยความเร็วสูงสุดพุ่งออกไปนอกพระราชวังเห็นได้ชัดว่าต้องการหนีต้องยอมรับ เขามีเล่ห์เหลี่ยมและตัดสินใจเด็ดขาดหากเป็นคนทั่วไปอาจปล่อยให้เขาหนีได้แต่ภายใต้สายตาของเจ้าเขาไม่มีโอกาสนั้นตูมพลังปราณหน้าสะพรกลาดแผ่ออกปกคลุมทั้งพระราชวังในพริบตาพื้นที่รอบๆราวกับถูกปิดผนึกเจ้ายกมือกดลง เซวี่ผิงรู้สึกถึงแรงกดมหาศาลตกบนร่างเขา ปังเสียงดังสนั่นเขาล้มลงกับพื้นถูกปราบด้วยฝ่ามือความรู้สึกไร้พลังที่ไม่เคยมีมาก่อนท่วมท้นหัวใจเซวี่ผิงพลังจวนจื่อขั้นสูงสุดของเขาไม่เลวแม้ในเขตชิงหยวนเขาก็เป็นคนมีชื่อแต่ตอนนี้เขาไม่มีแม้พลังต่อต้านช่องว่างพลังระหว่างทั้งสองใหญ่กว่าที่เขาคิดมากตอนนี้ ตอบคำถามข้าอย่างซื่อสัตย์ได้หรือยังเจ้าเดินมาทีละก้าวยืนต่อหน้าเซวี่ผิงมองจากที่สูงถามว่าพูดมาเจ้ามีตัวตนอะไรมาวิหารไทอีเพื่ออะไรในเวลาเพียงชั่วครู่สถานะของทั้งสองสลับกันหนึ่งร้อยแปดสิบองศาสีหน้าเซวี่ผิงน่าเกลียดยิ่งแต่เมื่อเป็นฝ่ายถูกจับเขาไม่มีทางเลือกเขาไม่อยากตายได้แต่ตอบอย่างซื่อสัตย์ข้าชื่อเซวี่ผิงรองผู้นำนิกายมังกรบินครั้งนี้มาโดยคำสั่งผู้นำนิกายเพื่อสืบสถานการณ์ของวิหารไทอีรองผู้นำนิกายมังกรบินดูเหมือนนิกายมังกรบินไม่ยอมเลิกง่ายๆมุมปากเจ้าเผยรอยยิ้มเย็นแล้วถามต่อ สิ่งพิเศษที่เจ้ากล่าวถึงคืออะไรข้าไม่รู้เซวี่ผิงยิ้มขมขื่นส่ายหัวหืมสายตาเจ้าเย็นลงหัวใจเซวี่ผิงเต้นแรงรีบตะโกนข้าพูดจริงๆไม่รู้ข้าสาบานได้แต่ข้ารู้เรื่องหนึ่งผู้ที่ต้องการสิ่งนั้นจริงๆไม่ใช่ผู้นำนิกายของเราแต่เป็นคนอื่นคนอื่นสายตาเจ้ามุ่งมั่นเป็นใครข้าได้ยินจากผู้นำนิกายเท่านั้นว่ามีที่มาที่ยิ่งใหญ่ผู้นำนิกายก็เกรงกลัวตัวตนของเขาข้าไม่รู้ว่าเป็นใครถามอะไรก็ไม่รู้เก็บเจ้าไว้ทำไมเจตนาข้าในดวงตาเจ้าปรากฏไม่รอเซวี่ผิงขอร้องเจ้าตบฝ่ามือทำลายชีพจรหัวใจเขาอย่างไรก็ตาม ขณะที่เจ้ากำลังจะใช้ไฟแท้สุริยันหัวใจเจ้าเต้นนึกถึงความคิดหนึ่งเช้าตรู่ศิษย์นิกายมังกรบินคนหนึ่งเปิดประตูเขาพบเงาดำโยกเยกหน้าประตูเขาเงยหน้าด้วยความงุนงงใบหน้าที่คุ้นเคยปรากฏต่อหน้าและเจ้าของใบหน้านี้ไม่ใช่ใครอื่นคือรองผู้นำนิกายมังกรบินเซวี่ผิงเพียงแต่เมื่อเทียบกับวันก่อนใบหน้านี้ซีดขาวราวหิมะปราศจากสีเลือดบวกกับร่างที่เย็นแข็งถ้าไม่ใช่คนตาบอดใครก็รู้ว่าเขาตอนนี้เป็นอย่างไรวินาทีต่อมาเสียงกรีดร้องดังก้องทั้งนิกายมังกรบินแย่แล้วรองผู้นำผูกคอตายเมื่อได้ยินข่าวนี้ ตั้งแต่ผู้อาวุโสระดับสูงถึงศิษย์ธรรมดาต่างตกตะลึงทั้งนิกายโกลาหลเพราะเซวี่ผิงไม่ใช่คนไร้ชื่อในฐานะรองผู้นำนิกายมังกรบินเขามีสถานะสำคัญในนิกายชื่อเสียงสูงรองเพียงผู้นำนิกายเกอเฉียนหงและพลังการบ่มเพาะถึงจุดสูงสุดของจวนจือแล้วแม้ในเขตชิงหยวนเขาก็เป็นคนมีชื่อในอีกสิบวันอาจมีหวังเป็นผู้ยิ่งใหญ่ระดับฟ้าหลุนเขากลับผูกคอตายหน้าประตูนิกายมังกรบินผลกระทบที่เกิดขึ้นน่าตกใจปัญหาสำคัญคือเซวี่ผิงฆ่าตัวตายหรือถูกฆ่าหากเป็นอย่างหลัง นี่คือการท้าทายทั้งนิกายมังกรบินและอาจนำไปสู่ปัญหาอื่นๆเร็วๆนี้ผู้อาวุโสระดับสูงของนิกายมังกรบินมารวมตัวนำโดยผู้นำนิกายเกอเฉียนหงเขาทำหน้าตึงมองผู้อาวุโสโถดทันที่ตรวจร่างเซวี่ผิงถามทันทีผลเป็นอย่างไรผู้อาวุโสโถดทันสูดหายใจลึกให้ผลการตรวจรองผู้นำเซวี่ไม่ได้ฆ่าตัวตายแต่ถูกฝ่ามือทำลายชีพจรหัวใจผู้ลงมือมีพลังเกินหยั่งถึงหากข้าเดาไม่ผิดรองผู้นำเซวี่คงไร้พลังต่อต้านเมื่อได้ยิน ทุกคนในที่นั้นหน้าซีดต้องรู้ว่าเซวี่ผิงเป็นผู้แข็งแกร่งจวนจือขั้นสูงสุดทำให้เขาไร้พลังต่อต้านพลังของอีกฝ่ายถึงระดับใดผู้ยิ่งใหญ่ระดับฟ้าหลุนหรือแม้แต่ผู้ยิ่งใหญ่ฟ้าหลุนทั่วไปอาจไม่มีพลังเช่นนี้ทุกคนรู้สึกไม่อยากเชื่อแต่ผู้ให้คำตัดสินคือผู้อาวุโสโถดทันพวกเขาต้องเชื่อ เร็วๆนี้ทุกคนมองไปที่ผู้นำนิกายเกอเฉียนหงท่านผู้นำ เรื่องนี้ควรจัดการอย่างไรเกอเฉียนหงไม่เพียงเป็นผู้นำนิกายมังกรบินแต่ยังเป็นผู้ยิ่งใหญ่ระดับฟ้าหลุนเพียงคนเดียวของนิกายทุกคนไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ข้าจะจัดการเองจะให้ความยุติธรรมแก่รองผู้นำเซวีเกอเฉียนหงสูดหายใจลึกพูดทีละคำคนอื่นอาจไม่รู้แผนเมื่อคืนของเซวีผิงแต่เจ้ารู้ชัดเจน เพราะเจ้าเป็นคนจัดภารกิจนั้นแน่นอนว่านี่ไม่ใช่การวางแผนฆ่าเซวีผิงแต่เป็นการทดสอบเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีผู้แข็งแกร่งซ่อนอยู่ในวิหารไทอีและเพื่อยืนยันสถานะของเติ้งอิงเจ้าต้องการข้อมูลที่แน่นอนในความเป็นจริงด้วยพลังการบ่มเพาะอันสูงสุดของเซวีผิงจือบวกกับความชำนาญอย่างยิ่งในการหลบซ่อนของเขาภารกิจนี้สำหรับเขาน่าจะไม่มีความอันตรายใดๆเลยเพราะทั้งหมดแล้วศักดิ์สิทธิ์ไทอีก็มีเพียงไม่กี่คนผู้เดียวที่สามารถต่อกรกับเซวีผิงคือผู้อาวุโสใหญ่เติ้งลี่ซึ่งเป็นภัยคุกคามแต่ตอนนี้กำลังป่วยหนักแม้ว่าจะถูกเขาค้นพบด้วยพลังของเซวีผิงเขาก็สามารถถอนตัวได้อย่างปลอดภัยโดยปกติ อี จี แต่ตอนนี้กลับเกิดปัญหาขึ้นเซวีผิงไม่เพียงถูกคนตบตายแม้แต่ร่างของเขายังถูกแขวนไว้หน้าประตูสำนักมังกรบินนี่ถือเป็นการยั่วยุและดูหมิ่นสำนักมังกรบินอย่างไม่ต้องสงสัยในฐานะผู้นำสำนักมังกรบินข้าเทียนหงจะยอมกลืนความโกรธนี้ได้อย่างไรใครกันแน่ที่สามารถจัดการเซวีผิงได้อย่างง่ายดายโดยไม่มีการต่อต้านหากเป็นเติ้งหนิงในช่วงรุ่งเรืองอาจมีพลังเช่นนี้แต่ตอนนี้เขาไม่สามารถทำได้แน่นอนในช่วงหลายปีนี้เขาทุ่มเทเพื่อรักษาศักดิ์สิทธิ์ไทอีด้วยความเหน็ดเหนื่อยการต่อสู้ทั้งเล็กและใหญ่ที่ผ่านมานับไม่ถ้วนร่างกายของเขาได้ถึงขีดจำกัดไปนานแล้วที่เขายังมีชีวิตอยู่นับว่าโชคดีมากแล้วหรือว่าศักดิ์สิทธิ์ไทอียังซ่อนผู้แข็งแกร่งอื่นไว้อีกเมื่อคิดถึงจุดนี้ข้าเทียนงอดไม่ได้ที่จะมีสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยแม้ว่าเขาจะคิดว่าศักดิ์สิทธิ์ไทอีถึงจุดสิ้นสุดแล้วอยู่ในสภาวะสิ้นหวัง ไม่น่าจะมีผู้แข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่อีกแต่ทุกอย่างย่อมมีข้อยกเว้นศักดิ์สิทธิ์ไทอี่เคยเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่แห่งดินแดนตะวันออกอย่างที่กล่าวไว้ว่าอูฐที่ผอมแห้งยังใหญ่กว่าม้าใครจะรับประกันได้ว่าพวกเขาหมดหนทางจริงฮ่าฮ่าผู้แข็งแกร่งที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ซ่อนอยู่ในเงามืดและตอนนี้กำลังเล็งเป้ามาที่สำนักมังกรบินสิ่งนี้ทำให้ข้าเทียนหงนอนไม่หลับกินไม่ลงไม่ได้เรื่องนี้ต้องแก้ไขโดยเร็วเมื่อเห็นสีหน้าตื่นตระหนกของทุกคนรอบตัวข้าเทียนหงยิ่งมั่นใจในจุดนี้หากไม่แก้ไขเรื่องนี้โดยเร็วสำนักมังกรบินทั้งหมดคงตกอยู่ในความหวาดกลัวด้วยพลังของสำนักมังกรบินเพียงอย่างเดียวคงไม่เพียงพอแต่สำนักมังกรบินไม่เหมือนสำนักเล็กฮ่าฮ่าพวกเขามีผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ต้องรีบรายงานต่อท่านผู้พิทักษ์เพราะอาจเกี่ยวข้องกับศักดิ์สิทธิ์ไทอีบางทีเซวี่ผิงอาจค้นพบอะไรบางอย่างจึงถูกฆ่าปิดปากข้าเทียนหงสั่งการไม่กี่คำแล้วเขาก็ออกเดินทางเพียงลำพังรีบรุดออกจากสำนักอย่างเร่งด่วนและในขณะที่เขาออกจากสำนักเจ้าที่ซ่อนตัวอยู่ไม่ไกลมุมปากเผยรอยยิ้มการแขวนร่างของเซวี่ผิงที่สำนักมังกรบินแน่นอนว่าเป็นฝีมือของเจ้าแต่เจ้าไม่ได้ทำเพื่อยั่วยุด้านหนึ่งเอเจ้าไม่ได้ว่างถึงขนาดนั้นอีกด้านหนึ่งสำนักมังกรบินเล็กๆไม่คู่ควรให้เจ้าเสียเวลาเป้าหมายที่แท้จริงของเจ้าคือการตีอย่าให้งูตื่นและตอนนี้ดูเหมือนผลลัพธ์จะน่าพอใจข้าอยากเห็นว่าเบื้องหลังสำนักมังกรบินคือใครกันแน่แววตาของเจ้าเผยความลึกลับในเมื่อเจ้าเลือกที่จะอยู่ในศักดิ์สิทธิ์ไทอีแน่นอนว่าเจ้าไม่อยากถูกจับตามองตลอดเวลาแทนที่จะคอยระวังตัวยังดีกว่าที่จะกำจัดต้นตอให้สิ้นซากด้วยพลังของเจ้าในตอนนี้แม้เผชิญหน้ากับผู้แข็งแกร่งขั้นสูงสุดแห่งขอบเขตธรรมเจ้าก็ไม่หวั่นเกรงโดยเฉพาะหลังจากหลอมรวมหอกสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์สำเร็จยิ่งทำให้เจ้ามั่นใจมากขึ้นเจ้าทันทีที่ใช้ทักษะเคลื่อนไหวและไม่ช้าไม่เร็วติดตามข้าเทียนหงอย่างลับฮ่าฮ่าทั้งสองคนหนึ่งหน้าหนึ่งหลังออกจากเขตอิทธิพลของสำนักมังกรบินอย่างรวดเร็วเดินทางไปทางทิศตะวันออกในพริบตาก็ไปได้ไกลนับพันลี้มาถึงหุบเขาแห่งหนึ่งข้าเทียนหงหยุดลงทันทีเจ้าที่ตามหลังขมวดคิ้วเล็กน้อยทันทีที่เก็บกลิ่นอายของตนเองให้มิดชิดแต่ข้าเทียนหงดูเหมือนสัมผัสได้ถึงอะไรบางอย่างเขามีสีหน้าไม่สู้ดีหันกลับมาด้วยน้ำเสียงเย็นชาไม่เป็นมิตรกล่าวว่าท่านที่ตามมาทั้งทางทำไมไม่แสดงตัวเจ้าควบคุมลมหายใจไม่สนใจคำพูดของเขาข้าเทียนหงเห็นดังนั้นสีหน้ายิ่งมืดมนเพราะการกวาดสำรวจด้วยจิตสัมผัสของเขาไม่พบอะไรเลยนี่มีเพียงสองความเป็นไปได้ไม่ก็ไม่มีใครจริงฮ่าฮ่าหรือไม่จิตสัมผัสของอีกฝ่ายเหนือกว่าเขามากแม้ว่าเขาอยากเชื่อว่าเป็นอย่างแรกแต่เขารู้ดีในใจตอนนี้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์คืออย่างหลังข้าเทียนหงอยู่ในสถานการณ์ลำบากการเดินหน้าต่อไปย่อมทำให้แผนของอีกฝ่ายสำเร็จแม้ว่าเขาจะยังไม่รู้ว่าอีกฝ่ายมีแผนอะไรแต่ในตอนนี้เขาก็ตื่นตัวขึ้นตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ทุกอย่างน่าจะเป็นแผนของอีกฝ่ายส่วนการถอยกลับไปที่สำนักเขายิ่งไม่กล้าเพราะอาจนำภัยพิบัติมาสู่สำนักมังกรบินเดินหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้เหมือนมีหมาป่าด้านหน้าเสือด้านหลังความรู้สึกติดขัดนี้ทำให้ข้าเทียนหงรู้สึกอึดอัดอย่างยิ่งเขาสูดหายใจลึกแล้วนั่งขัดสมาธิลงตรงนั้นจากนั้นระดมพลังวิญญาณแห่งฟ้าดินเพื่อฟื้นฟูพลังที่สูญเสียไประหว่างทางเพราะไม่ใช่ทุกคนที่มีศูนย์พลังที่แข็งแกร่งเหมือนเจ้าความเร็วในการฟื้นฟูของเจ้าเร็วกว่าการใช้พลังเสียอีกข้าเทียนหงถึงแม้จะอยู่ในขอบเขตธรรม ระดับสามของผู้แข็งแกร่งแต่หลังจากเดินทางไกลขนาดนี้พลังของเขาก็สูญเสียไปไม่น้อยและเมื่อเห็นเขาค่อยๆฟื้นพลังเจ้ากลับรู้สึกหงุดหงิดเจ้าไม่สนใจที่ข้าเทียนหงจะฟื้นพลังแต่จากท่าทีของเขาในตอนนี้เห็นชัดว่าเขาตั้งใจจะอยู่ที่นี่ไม่ไปไหนนี่คือสิ่งที่ทำให้เจ้ารู้สึกปวดใจที่สุดเจ้าไม่มีอารมณ์จะมาเสียเวลากับข้าเทียนหงที่นี่นานฮ่าฮ่าถ้าข้าเทียนหงอยู่ที่นี่ครึ่งเดือนเจ้าจะต้องเสียโอกาสลงชื่อมากแค่ไหนดูเหมือนจะประมาทคนในโลกนี้ไม่ได้เจ้าเตือนตัวเองในใจแล้วเจ้าก็ไม่ซ่อนตัวต่อไปเดินออกมาโดยตรงและในขณะที่เจ้าเผยตัวร่างของข้าเทียนหงตึงเครียดทันทีลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วเหมือนถูกอสูรกายร้ายจ้องมองความรู้สึกอันตรายที่ไม่อาจบรรยายครอบคลุมหัวใจของข้าเทียนหงขนทั่วร่างของเขาลุกชันหากใช้คำเดียวอธิบายนั่นคือความหวาดกลัวเขาไม่มีสมาธิฟื้นฟูพลังอีกต่อไปแต่ระดมพลังทั้งหมดขึ้นมาทันทีเมื่อเห็นใบหน้าที่ดูอ่อนเยาว์เกินไปของเจ้าดวงตาของข้าเทียนหงเบิกกว้างใบหน้าเต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อเขาคิดว่าผู้ที่ซ่อนตัวคือสัตว์ประหลาดเก่าแก่จากศักดิ์สิทธิ์ไทอีซึ่งสอดคล้องกับการคาดเดาของเขาแต่เมื่อเจ้าเผยตัวการคาดเดาทั้งหมดของเขาถูกทำลายอ่อนเยาว์เช่นนี้เหมือนศิษย์ธรรมดาในสำนักมังกรบินเกินความคาดหมายของเขาอย่างมากเจ้าเป็นใครกันแน่ข้าเทียนหงสูดหายใจลึกกลบความตกใจในใจแล้วถามคำถามเดียวกับที่เซวี่ผิงถามแต่เจ้าในตอนนี้ไม่มีอารมณ์ตอบคำถามของเขาเจ้าไม่ต้องรู้ว่าข้าเป็นใครแค่บอกข้าว่าใครอยู่เบื้องหลังเจ้าหรือพูดอีกอย่างใครเป็นคนสั่งให้เจ้ามุ่งเป้าไปที่ศักดิ์สิทธิ์ไทอีเจ้ามีสีหน้านิ่งเฉยเอ่ยถามเมื่อได้ยินคำพูดนี้ข้าเทียนงอดไม่ได้ที่จะรู้สึกตึงเครียดเมื่อนึกถึงภารกิจของเซวี่ผิงเมื่อคืนเขาจะไม่เข้าใจได้อย่างไรทันทีที่กัดฟันกล่าวเซวี่ผิงถูกเจ้าฆ่าจริงฮ่าฮ่าลีเหวินหยานชะงักเจ้าไม่ได้ปฏิเสธความจริงนี้แต่พยักหน้ายอมรับว่าใช่เซวี่ผิงตายด้วยมือของข้ารองผู้นำสำนักมังกรบินของเจ้าได้ตายไปแล้วถ้าผู้นำสำนักอย่างเจ้าก็หายไปเจ้าคิดว่าสำนักมังกรบินจะแตกสลายหรือไม่พูดจาโอหังเมื่อได้ยินคำพูดของเจ้าสีหน้าของข้าเทียนงงมือลงทันทีเจ้าสามารถฆ่าเซวี่ผิงได้เพราะเขาไม่ทันระวังตัวข้าผู้ยิ่งใหญ่ในขอบเขตธรรมระดับสูงไม่ใช่เซวี่ผิงจะเทียบได้แม้ว่าจะถูกเจ้ากดดันทุกด้านแต่ในฐานะผู้แข็งแกร่งขอบเขตธรรมระดับสูงข้าเทียนหงยังมีความมั่นใจพื้นฐานแม้จะไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้าเขาไม่เชื่อว่าเขาจะปกป้องตัวเองไม่ได้ยิ่งไปกว่านั้นเขาไม่ได้อยู่คนเดียวออกมาเลยไม่ต้องพูดพร่ำข้าเทียนหงตบมือขวาเข็มขัดสัตว์เลี้ยงที่เอวเปิดออกพร้อมกับเสียงคำรามแล้ว เห็นเงาดำขนาดมหาศาลโผล่ออกมาเงาดำขนาดมหาศาลนี้หมุนวนอยู่ในอากาศ แสดงกรงเล็บและเขี้ยวพลังอสูรกายพุ่งทะยานเป็นมังกรอสูรกายสีดำสนิทเมื่อเห็นร่างอันมหาศาลของมังกรดวงตาของเจ้าเผยความประหลาดใจมังกรตัวนี้อยู่ในระดับอสูรกายใหญ่พลังของมันเทียบได้กับผู้แข็งแกร่งขอบเขตธรรมระดับสูงของมนุษย์เมื่อเทียบกับแพะป่าที่เจ้าเคยล่าพลังของมังกรตัวนี้ยังเหนือกว่าเพราะมังกรถือเป็นเผ่าพันธุ์มังกรแม้สายเลือดจะไม่บริสุทธิ์แต่ก็ไม่ใช่อสูรกายธรรมดาจะเทียบได้ดูเหมือนคนที่พบข้าคือมันเจ้าคิดในใจ และคาดเดาได้ทันทีด้วยพลังของข้าเทียนหงน่าจะยังไม่พบการมีอยู่ของเจ้ามิฉะนั้นเขาคงไม่นั่งนิ่งอยู่ที่นี่เป็นมังกรที่มีความสามารถพิเศษและมีพลังเวทที่ลึกลับยอดเยี่ยมข้าเทียนหงไม่ได้ปฏิเสธสิ่งนี้นี่คือสัตว์เทพพิทักษ์ของสำนักมังกรบินได้รับการเลี้ยงดูอย่างพิถีพิถันมานานหลายร้อยปีแม้แต่ชื่อของสำนักมังกรบินก็มาจากมัน แม้พลังของเจ้าจะแข็งแกร่งแต่เมื่อเผชิญหน้ากับการร่วมมือของเราเจ้าอาจไม่ได้รับผลดีตอนนี้ถ้าเจ้าไปยังทันข้าเทียนหงจ้องเจ้าเขม็งกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาเมื่อเผชิญหน้ากับผู้แข็งแกร่งขอบเขตธรรมที่ไม่รู้ระดับเขาไม่อยากเสี่ยงแน่นอน เหตุผลที่สำคัญกว่าคือเขาเห็นหน้าเจ้าแล้วกลับไปเขาสามารถใช้พลังเบื้องหลังจัดการเจ้าถึงตอนนั้นเขาไม่ต้องทำอะไรก็ล้างแค้นได้แต่ความคิดของเขาจะรอดสายตาเจ้าได้อย่างไรเจ้ายิ้มและส่ายหัวถ้าเจ้าเรียกมังกรแท้ออกมาข้าอาจจะเกรงใจสักหน่อยแต่แค่มังกรเลือดผสมสำหรับข้าไม่ต่างจากสัตว์เดรัจฉานธรรมดาเมื่อได้ยินคำพูดของเจ้ายังไม่ทันที่ข้าเทียนหงจะตอบสนองมังกรตัวนั้นโกรธเกรี้ยวก่อนในฐานะอสูรกายใหญ่เทียบได้กับผู้แข็งแกร่งขอบเขตธรรมระดับสูงของมนุษย์มันไม่ใช่สัตว์ป่าไร้สติเมื่อถูกเจ้าดูหมิ่นเช่นนี้มันจะทนได้อย่างไรอยากฉีกเจ้าเป็นเสี่ยงเสี่ยงทันทีมันจ้องเจ้าเขม็ง พลังอสูรกายพุ่งพล่านทันทีที่พุ่งเข้ามาด้วยกรงเล็บและเขี้ยวเมื่อมังกรลงมือก่อนข้าเทียนหงไม่อาจอยู่นิ่งแม้ในใจเขาจะโกรธแต่ปฏิกิริยาของเขารวดเร็วเขาเรียกธรรมของตนออกมาโดยไม่ลังเลธรรม รูปมังกรที่ใหญ่กว่าสามส่วนปรากฏขึ้นอากาศสั่นสะเทือนพลังวิญญาณแห่งฟ้าดินพุ่งพล่านธรรมรูปมังกรอันมหาศาลพุ่งเข้าหาเจ้าด้วยพลังอันน่าสะพรึงกลัวมังกรและมนุษย์ลงมือพร้อมกันถือเป็นการโจมตีที่ยิ่งใหญ่อย่างไรก็ตามเมื่อเผชิญหน้ากับฉากนี้เจ้ากลับไม่กระพริบตายืนนิ่งอยู่ที่เดิมไม่มีความตั้งใจจะหลบทันใดนั้นฟ้าดินสั่นสะเทือนรอยแยกสีดำในอวกาศปรากฏเต็มท้องฟ้าทันทีและแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในพริบตาครอบคลุมพื้นที่ร้อยลี้เมื่อมองดูเหมือนโลกกำลังแตกสลายพลังอันน่าสะพรึงกลัวทำให้ทุกสิ่งสั่นสะเทือนรอยแยกเหล่านี้ยังคงขยายตัวอย่างต่อเนื่องครอบคลุมพื้นที่กว้างขวางเมื่อมองจากระยะไกลเห็นเพียงด้านหลังของเจ้าทำอันน่าสะพรึงกลัวที่ไม่อาจจินตนาการได้ปรากฏขึ้นรูปปั้นไทอีเหยียบเก้าสวรรค์ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวเคียงข้างซ้ายขวาภายใต้การหนุนนำของธรรมอันน่าสะพรึงกลัวนี้กลิ่นอายรอบตัวเจ้าพุ่งสูงขึ้นอย่างบ้าคลั่งในพริบตาถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวเกินหยั่งถึงเจ้าลอยนิ่งอยู่ในอากาศดุจเทวะผู้ยิ่งใหญ่สูงส่งและในขณะนั้นเห็นเจ้ายกมือชี้ไปข้างหน้ารูปปั้นไทอีซึ่งเป็นตัวหลักของธรรมไม่ขยับเลยเพียงแค่ดวงดาวสองดวงที่ขอบพุ่งไปข้างหน้าด้วยเสียงคำรามแต่ถึงกระนั้นก็ไม่มีสิ่งใดต้านทานได้ดุจภูเขาอันยิ่งใหญ่สองลูกที่กดทับลงมาอย่างหนักหน่วงมังกรศูนย์กายที่เคยแสดงกรงเล็บและเขี้ยวอย่างดุร้ายถูกกดทับลงสู่พื้นดินในทันทีทำรูปมังกรของข้าเทียนหงแตกสลายโดยตรงภายใต้การกดทับของธรรมดวงดาวนั้นเขาพบว่าตนเองขยับไม่ได้เลยแม้แต่พลังบ่มเพาะทั้งหมดก็ถูกปิดกั้นอย่างรุนแรงเป็นไปได้อย่างไรข้าเทียนหงร้องออกมาด้วยความตกตะลึงดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกที่ไม่อาจเชื่อได้เขาเป็นถึงผู้แข็งแกร่งขอบเขตธรรมระดับสามแม้ว่าธรรมที่เขาแสดงจะเป็นเพียงธรรมธรรมดาแต่การพ่ายแพ้อย่างง่ายดายเช่นนี้เกินความคาดหมายของเขาอย่างมากไม่ต้องสงสัยเลยไม่ใช่เพราะธรรมของเขาอ่อนแอเกินไปแต่เป็นเพราะธรรมของเจ้าแข็งแกร่งเกินไป แข็งแกร่งจนทำให้ใจสั่นและทำให้รู้สึกสิ้นหวังในโลกนี้จะมีธรรมที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ได้อย่างไรข้าเทียนหงมีสีหน้าหมดหวังการเผชิญหน้าครั้งนี้สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงเกือบทำลายความเชื่อมั่นในอดีตของเขาเขาทั้งคนเริ่มรู้สึกท้อแท้เมื่อเผชิญหน้ากับช่องว่างอันมหาศาลนี้แม้ว่าในใจจะไม่เต็มใจเพียงใดเขาก็ต้องก้มหัวลงข้าสามารถบอกทุกอย่างให้เจ้าได้ขอเพียงเจ้าไว้ชีวิตสำนักมังกรบินครู่ต่อมาเขายกศีรษะขึ้นกล่าวอย่างยากลำบากได้เจ้าพยักหน้าสิ่งที่เราต้องการคือกุญแจกุญแจที่ใช้เปิดอาณาจักรลับส่วนว่าเป็นอาณาจักรลับอะไรข้าไม่รู้แน่ชัดตั้งแต่ต้นจนจบเราเพียงปฏิบัติตามคำสั่งส่วนว่าทำไมถึงส่งเพียงสำนักมังกรบินของเราน่าจะเป็นเพราะกลัวดึงดูดความสนใจมากเกินไปส่วนเรื่องเบื้องหลังคือหนึ่งในหนึ่งวังสองศาสนาสามสำนักเมื่อพูดถึงจุดนี้ชื่อนั้นเกือบหลุดออกจากปากสีหน้าของข้าเทียนหงเผยความเจ็บปวดอย่างรุนแรงทันใดนั้นเห็นอักขระที่บิดเบี้ยวเหมือนสิ่งมีชีวิตคลานปกคลุมร่างของเขาในทอเพอร์ซันเขาร้องคำรามด้วยความเจ็บปวดทันทีเมื่อเห็นเช่นนี้เจ้าอดไม่ได้ที่จะมีสีหน้าเปลี่ยนไปเล็กน้อยทันทีที่ก้าวออกไปปรากฏตัวต่อหน้าข้าเทียนหงในทันใดไม่คิดอะไรชี้ไปที่เขาแต่คุณก็ยังช้าไปหนึ่งก้าวภายใต้การระเบิดของอัครนับไม่ถ้วนได้ยินเพียงเสียงระเบิดดังปังร่างของข้าเทียนหงกลายเป็นกองเลือดไม่เหลือแม้แต่เศษซากเมื่อเห็นภาพนี้ดวงตาของเจ้าก็อดไม่ได้ที่จะหดลงเล็กน้อยกลยุทธ์ที่โหดเหี้ยมยิ่งเห็นได้ชัดในร่างของข้าเทียนหงถูกฝังคำสาปอันน่าสะพรึงกลัวไว้ก่อนแล้วเมื่อถูกกระตุ้น ย่อมไม่มีร่างเหลือเกรงว่าแม้แต่ข้าเทียนหงเองก็ไม่รู้เรื่องนี้แม้แต่เกเชียนหงเองก็ยังไม่รู้เรื่องนี้ดีนักเจ้าขมวดคิ้วเล็กน้อย ข้าเทียนหงตายไปแล้วเจ้าคงหาคำตอบได้ยากในตอนนี้เจ้าโบกมือพลังเวทพุ่งพล่านดุจคลื่นลบร่องรอยทั้งหมดที่นี่อย่างรวดเร็วแล้วเจ้าก็พามังกรที่เกือบตายนั้นก้าวออกจากที่นี่ อย่างรวดเร็ว